ล็อกเป้าจ้าจะขายของ เบอร์เก้า run number ขายของเขาเบอร์เก้าจะให้เพื่อน ล็อกเป้า จะให้เขาพี่ป๊อปบอกเฮ้ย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 ยังจะให้เขาจ้ะ เอาสิ วันเกิดน่ะเขาจะไปอยู่แล้ว เขาไม่ไปไหนหรอก เขาไม่ไปรับงานที่ไหน เขาไปงานผม จ้า ก็คุณล็อกเป้าไว้แล้วนี่เนาะเออไม่ได้ขิงใช่ไหมเขาขิงเราไหมอ่ะทุกคน แหม ขายหมวกขายของถ้าเป็นเบอร์เก้าก็จะให้ปาย เอาแล้วคนที่ไปเข้าคิวเข้าแถวซื้อทำไงไงล็อกเป้าจริงเลยพ่อคุณวันหลังก็ทำเบอร์เก้ามาสักสามสี่ใบใบ หรือไม่ก็เบอร์เก้าทั้งหมดแหละพ่อเอ้ยอู้เกินไปทุกคนล็อกเป้า ธนดลล็อกเป้า แต่ชอบพี่ป๊อปบอกธุรกิจร่วม เออ ก็ดีนะทำธุรกิจร่วม เอ็นดูอ่ะ ธนดลเนี่ยคือมาตรฐานเดียวจ้ะ อืม ปายมาก่อนเสมอ ก็แน่นอนแหละเนาะ เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนเนอะเนาะ
ซาวเสียงก่อนซาวเสียงก่อนเฮ้ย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 แม่
เฮ้ยเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนเออมึงปวดแอวแล้วสิ
เออ
โอ
โอ้
ตาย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 เฮ้ยเบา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 หน่อยเบาหน่อยขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพลงนี้อาจจะไม่ได้ร้องไปไปปวดปวดเอวแล้วครับทุกคนครับร้องไม่ได้นะครับปวดเอวแล้วครับอายุปีนี้เข้าถามเข้าจะเลขเก้าเอ้ยก็ยี่มึงอายุอะไรนะ
ยี่สิบเก้า
อายุเก้าอ่ะผ่านมาแล้วเป็นพี่นี่
ใช่ครับ ใช่
อุ้ยพี่ปายสวัสดีครับ
เออ
ดีมากเลยน้อง
เป็นพี่ปาย
ใช่ครับน้อง
เกือบจะสามสิบแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีเดี๋ยวรอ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 
รออะไรครับ
ที เอ็น ดี ผลิตน้ำยานวดเอวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ
ไม่ไม่ไม่
บริษัทนี้จะผลิตทุกอย่างเลย
ตั้งแต่เดินมามันบอกว่า ที เอ็น ดี จะผลิตทุกอย่างเลยตอนนี้อ่ะ
ซื้อให้หน่อยนะซื้อหน่อยนะ
อ่ะ
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหมาทั้งหมดแปด แปดหมื่นแปดหมื่น
ปะโถ
มันมีกระเป๋าสะพายหลังกระเป๋าเป้กระเป๋าถือแล้วก็หมวกหมวกเนี้ยเอา run number ไปเลยเบอร์เก้าไปเลย
อ๋อ
เฮ้ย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 ล็อกเปล่าล็อกเปล่าล็อกไม่ล็อกไม่ดิแล้วเขาไปต่อแถวน่ะเขาทำไงล็อกไหมเนี่ย
อะไร
ไม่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 
ฮะ ล็อกไหมนี่แล้วเขาไปต่อแถวเผื่อเขาไปต่อแถว
เอางี้เอางี้เอางี้มึงไปต่อแถวซื้อนะเดี๋ยวกูเปิดกล่องดูให้ว่าอันไหนเบอร์เก้ากูให้
อะไร
เอางี้ไหมง่ายๆเลยเป็นธุรกิจร่วม
โมแมนโมแมน
ฮะ
ที่ดี
ที่ดีบ่
ที่ดี
ที ดี ซี เอ็น พี
อ่าเดี๋ยวเอางี้
อ่ะ
เอฟ ซี เราใครสั่งได้เบอร์เก้า ให้ไปปลายฟรีได้ไหมครับ
โอ้ย
ไม่ไม่อ้าวถ้าสมมติถ้าสมมติพี่พี่คนข้างหน้าสั่งได้เบอร์เก้าให้ฟรีก็คือ ก็คือเขาแต่เขาเสียตังค์ไปแล้วหรือเปล่า
เขาเสียตังค์อยู่แล้วครับเสียตังค์เสียตังค์
เสียตังค์ไปแล้วแล้วเขาให้ให้ไปมานุก
ครับ
เสียตังค์ให้
ไม่ไม่เสียเลยเขาเสียแล้ว
พระเจ้า
มันคือดีต่อใจให้ศิลปินที่เรารัก กล้าไหมล่ะ
ไม่ครับ
พูดแล้วนะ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 แล้วเอาแล้วเอาเลขเก้ามาเดี๋ยวกูไปขายต่อได้เยอะมาก
เฮ้ยจริงอ่ะไปขายต่อเหมือนกัน
ไป
เอาจริงไง
ฮะไอ้แซคถามเพลงอะไร
เพลงอะไร
เออ
เอาหยุดก่อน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 หยุดหยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยว
เอางานครูเฮ็ดอะไรกันเลยทั่วงานครูเนาะ เออ
โอ้พระเจ้าเอ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้
ครับ
งานจัดที่ไหนนะครับ
เช่นท่านแจ้งวัฒนะ
โอ้
Open โอ
โอเพน
open ปุ๊บเปิดเปิดกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมง เฮ้ยอันนี้รู้อยู่นี่รู้อยู่
อ่ะกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมง
อ่าสิบเอ็ดโมง
แล้วก็เข้าไปปั๊บเนี่ยคือ ใครเข้าก่อนได้ก่อน
เฮ้ยแล้วช็อปเปิดกี่โมงฮะช็อปเปิดกี่โมงฮะ
ชอบเปิดสี่ตีสี่
ไปนะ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 
ตีสี่
ไปนะ
อ๋อใครซื้อบัตรแล้วบ้างครับ คืนบัตรได้เลยนะครับ
โอ้ยโอ้
ซื้อเพิ่มสิครับซื้อเพิ่ม
ถามใหม่ดิถามใหม่ดิ
อ่ะ
ถามใหม่สิ
ใครซื้อบัตรแล้วบ้างครับ
ไอ้พวกพยงได้จำไว้เลยในใจ บ่ได้สนใจหรอกว่าสิยุกไก่ยุกไก่นั่น ซื้อบัตรไหมครับ
ไม่ ดู line up หรือเปล่าครับ ผมไปในนามศิลปินนะครับ
เฮ้ยจะไปพูดอย่างนั้นดิ ใครจะไปไปเห็น
แขกรับเชิญ
line up เหมือนมึง
เอาอ่ะ
เอา เอา เขาลงในเพจแล้วเหรอ เชี่ย
คือเจ้าเจ้าของงานไม่แจ้งอะไรผมเลยครับ ไปดูในเพจเหมือนกัน
ผมไม่แจ้งครับ เพราะผมรู้อยู่แล้ว เขาไม่รับงานมานั้นหรอกเขาจะมางานผม
พระเจ้า เอาแล้วในงานมีมีโชว์พิเศษหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรอะไร เป็นอย่างเดียวเนี่ย
ไม่มีโชว์พิเศษไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแต่ความรักดีๆที่จะให้เธอ
ให้ใครนะ
ความรักดีๆ
กูงงมาก
ความรักดี ให้ใครนะ
ให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี